เคยคิดว่าเธอคือคำตอบ ในโลกที่วุ่นวายและสับสน แต่สุดท้ายไม่มีอะไรจริง แค่เรื่องโกหกที่ฟังจนเชื่อ เดินตามทางที่ไม่มีปลาย เพราะใจยังฝันแม้รู้ว่าไร้ความหมาย อย่าหันกลับไปเสียดายกับรักที่ไม่เคยมีอยู่จริง ปล่อยให้มันจบลงตรงนี้ ไม่ต้องมีน้ำตา ไม่ต้องอ้อนวอน ก็แค่ลืมเธอไป จากนี้ทุกตอน
ครับผมเพลงที่ทุกคนได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเพลงที่ ไม่ได้มี คนนะครับเข้ามาเล่นดนตรีจริงๆนะครับไม่ได้มีคนเข้ามาแต่งเนื้อร้องจริงๆนะครับทุกเสียงกีตาร์นะครับเสียงกลองนะครับเสียงคำร้องนะครับเป็นเสียงที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมาทั้งหมดนั่นเองผมอยากจะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอร์สนี้อย่างเป็นทางการนะครับคอร์สนี้มีคอร์สที่เป็นคอร์สที่มีชื่อว่านะครับ From Prompt to Profit นะครับสร้างเพลงนะครับด้วย Suno เอ ไอ แบบมืออาชีพนั่นเองนะครับผมแทนนะครับแทนพงศ์สุคนพานิชนะครับปัจจุบันเป็น Chief Product Officer นะครับที่ FutureSkill นะครับ ก็คอร์สนี้นะผมจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนนะครับในการทำเพลง ด้วย เอ ไอ นะครับที่ชื่อว่า Suno นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อทำเพลงเสร็จแล้วเนี่ยก็เรายังจะสามารถที่จะหาช่องทางในการเพิ่มรายได้นะครับให้กับ เพลงของเรา ได้ด้วยโดยสิ่งที่ทุกคนครับจะได้เรียนกันในวันนี้นะครับประกอบไปด้วยนะครับอันแรกนะครับผมเราจะมาเรียนรู้ว่าวิธีคิดเนาะในการแต่งเพลงด้วย เอ ไอ นะครับมันเป็นอย่างไรนะครับไม่ใช่แค่แบบให้มันสร้างแบบสุ่มๆขึ้นมานะแต่ว่าเราจะมี framework นะให้ทุกคนสามารถคิดตามแล้วก็ แต่งเพลงได้อย่างมีระบบอันที่สองนะก็คือผมอยากจะให้ทุกคนวันนี้สามารถสร้างเพลง จาก Suno แล้วก็ ChatGPT ได้ด้วยตัวเองนะครับเราจะใช้ Suno เนาะในการทำพวกทำนองทำดนตรีนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาแต่งเพลงด้วย ChatGPT นะครับแล้วผมก็จะมีตัวแชทบอทนะครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อ ช่วยในการแต่งเพลงนะครับ ตัวนี้จะมีความเชี่ยวชาญในการแต่งเพลงเนาะแล้วก็สามารถสร้าง prompt ที่ดีเพื่อเอาไปใช้งานต่อใน Suno ได้ อันที่สามนะผมทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะวิธีการหารายได้จากเพลงที่คุณทำนะการหารายได้ปัจจุบันจากเพลงเนี่ยก็สามารถทำได้หลายวิธี วันนี้ผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะมันมันมีวิธีอะไรบ้าง แล้วเราจะหารายได้จากมันได้ยังไงนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะผมอยากจะมี action plan นะครับที่ทุกคนสามารถลองไปทำได้หลังจากจบคลาสนี้ คลาสวันนี้นะครับเราจะเรียนบนบนพื้นฐานของ framework สามตัวนี้นะครับคือ สาม พี นะครับก็คือ plan produce แล้วก็ profit เริ่มจากกันที่การ plan นะครับเราจะต้องมาวางแผนว่าเราจะแต่งเพลงเพื่อใครนะครับแล้วก็แนวเพลงแบบไหนใช้เพื่อทำอะไรนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำการลงมือผลิตเพลงกันนะครับ ซึ่งการ step การลงมือการ produce เพลงเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนประมาณ สามสี่ ขั้นตอนนะครับที่ทุกคนจะต้อง follow แล้วก็เพื่อให้ได้เพลงที่ออกมาแบบมีคุณภาพนะครับ สุดท้ายนะครับคือ profit เราจะหารายได้จะหาเงินจากเพลงที่เราแต่งขึ้นมาได้อย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ทุกคนฟัง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องของการ plan นะครับการวางแผนก่อนที่จะแต่งเพลงสักหนึ่งเพลงขึ้นมานะครับ